สวัสดีครับ ว้า เอาอีกแล้วครับปลาเรา โอ้ฝนกะสิมาพี่น้อง เอาจริงอีกแล้วอุ้ยก็ว่ามันหัวกระส่ายมันไหมเรา เอฟ ซี ถามมาว่ามัน จักบาทนะครับซุมือนี่ อยู่บ้านเนี่ยเมื่อวานไปขายน่าจะประมาณบาทห้าสิบนะครับ ตันละประมาณพันห้านั่นแหละ สำนั่นแหละพี่น้องโอ้ โอ้ตายซ้ำนิ้วมือเลยพี่น้อง วันนี้เล่นใหญ่ครับแม่ม เฮ็ดดี เฮ็ดดีก็เก่าอีกบัดนี้ <laughs> จังก็เก่า เบิ่งหัวมันนะพี่น้อง เทียบกับนิ้วมือครับ ก็ประมาณนี้แหละใหญ่กว่าหัวโปมือ ก็มีนะครับนี่ซ้ำ ดำมีดดำหยังก็มี แต่ว่าส่วนหลายมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเพราะว่ามันแรงครับ มันแรง เพิ่นก็ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละมาฮอดนี่ก็สิประมาณห้าหกเดือนแล้วมั้ง เฮ้ย คือมาลากลูกมาเลย <laughs> โอ้ เบาดิว แม่ง พ่อเฒ่าใส่จนจอยแล้วมึง <laughs> พ่อเฒ่าก็ลูกเขย ลูกเขยครับสิบล้อพ่อเฒ่าครับแม่ครู เดี๋ยวไปดูมันข้างล่างคือบ่ บ่ว่านเอาหกล้อมาใส่ครับบ่พอใจครับมีเอาสิบล้อมาใส่ ยัง ใหญ่สุดแล้ววันนั้น <laughs> เออ เนี่ยเป็นไหน บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ คันฝนตกมานี่เฮ็ดดี เรียบร้อย ผู้คนงานแกก็หลายเลยว่ามื้อนี้ ฮะ สนใจอยู่ครับ อันนี้ใหญ่สุดแล้วละบ่าว โสมเกาหลีตังกุ้ยจับ เมื่อวานไม่พอใจว่าหกล้อ <laughs> มื้อนี้สิบล้อเล่นมั้มันกระเทินเนาะเมื่อวานเนาะ อ๋อ แกนี่มื้อนี้เมียนสิบล้อเล่นมั้ โอ้เฮ็ดดีแฮง ผู้บ่าวแม่นก็จะเป็นลมเลยเนี่ย อย่างตายจะออกแล้ว โอ้มีคนงานเพียบเลยครับ เบา ผู้รับเหมาสิมาเลย ตอนมื้ออื่น เอากระมังลอยน้ำน้ำเด้อ แสงเจออยู่หน้านะ สูตรนี้บ่ โอ้ยสูตรนี้แล้วมันได้ไถถิ่มอยู่เนาะ
มันไอ้ตัว
โอ้
คุยพอดี
ได้ได้ยกยกขึ้นจักเบิ่งจักเงา <laughs> อันนี้จักเงานี่สามสามเงา
ตามหัวพอดี
สามเงา เออ เห็นมันแล้วเป็นตอแต่พี่น้อง <laughs> ไม่ต้องถามหากำไร <laughs> อู้พ่อบ่คันเดียวไหม ต่อมาสองคันนี่ เอ้ย เอฟ สิบแปด ที่บ้านนี่อีกคันนึงอยู่ <laughs> เต็มพอดี โอ้ นักหนา เอาห้าสิบล้อมาใส่ไว้หน่อยไหม เออเล่นใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้อง เล่นใหญ่กว่าเก่าเอาสิบล้อเลยบัดนี้ <laughs> เออ นี่สิบล้อคันนี้ขายครับเข้ามาใหม่ นี่ใช้งานเลย มาใหม่ใช้งานเลย มาแมน โอ้เขาห่มเลยเด้อเบา
ตรงไหนสองแรงไงนี่ ตรงไหนสองแรงกำลังมาเตะอูไหม
ฮะ
กำลังมาเตะอู ขาคนยกกันนะ
โอ้ เขาให้เฮ็ดอิหยังวะซั่น
ถอดเกียร์นี่เด้
อ๋อ โอ้ยคันเขียวนะ
แมน
ถอดเกียร์รถหน่อยพี่เรา
เฮ้ย ไอ้คันนี้เด้ คันเขาเบียร์ไหม หกล้อไหม
อ๋อหกล้อ
แมน
ของ
มีการถอยเด้
อ๋อ บัดนี้แกเลยเอิ้นมาใส่อยู่พี่
เออ
โอ้
ผมอยู่กับเรื่องอะไรพักนึง
สอง สองแรงสองแรง
แมนตรงเราสองแรงไงนี่
สองแรง
เออ สองแรงกับพ่อหยง
ตามสภาพเนาะ
เขาบ้านนอนดีกว่าเครื่องมือแล้ว
ตามสภาพตามสภาพ ไปเราโทรหาว่า ขาดคนงานมาสั่นมาด่วนมาสั่นโอ้บ้าไอเดียวมาหมดคนงานแตกสวดอยู่ คนก็สิมา โอ้เดี๋ยวค่อยหามุมสวยๆให้เบิ่ง เอา <coughs> ป๋าเราบอกว่าขาดทุนกับสามันครับขอให้ได้กำไรว่าซั่น <laughs> แบบใดวะขาดทุนช่างมันขอให้ได้กำไร อืมบ้านเฮามันต้องยิงไงครับพี่น้อง อืม เสียเงินไม่ว่าครับแต่เสียหน้าไม่ได้ครับพี่เราว่า อืมเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อือ ชื่อเสียงต้องมาก่อนนะท่าน คิดดี ไปแล้วว่าเฮ็ดจังได้ก็ได้ตัวมันกูแม่เราก็จะว่า รถก็รถกูแม่เราก็จะว่า อุ้ยฝนก็สิตก ดินดิน ไป ดินดินสองโป๊ะ <laughs> ยิ้มยิ้ม <coughs> อย่าใส่หลายดินนะจักสองโป๊ะบ่ <laughs> โอ้ โอ้สองเมื่อกี้นี่ว่ามัน ตันกว่ามันมั้ง เดี๋ยวกำลังวางแผนครับ มันไหนอยู่ในห้องแอร์เด้อเพิ่นนี่ สบาย เอาไปทางไหนนี่ อย่าว่าขวมหัวแท้เลยเถอะเว้ย อื้อ อื้อ อื้อยางเหยียบไปเลยตัวเพิ่น เฮ็ดไงคือดอกหน้าเจ้าของไหม อื้อ มุนเวิด แต่น่ะ ไม่สน เหยียบไปเลย เดี๋ยว นี่ขามมาพี่บ่หรือสิไม่จอดนี่วะ เอา เอาปีนกันแท้ขึ้นเนาะหูจักควมอยู่เลยเนาะ <laughs> บับ ไปเรียบร้อย อืม ไปแล้วครับสิบล้อ อย่าว่า เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ไปได้เว้ย นี่ มีดังออดถอยว่า อ๋อแกสองเผาแกไปทั่วทีบเลยวะ บ่ต้องใส่รถไถให้ทางครับ ควมเลยนะ <laughs> ควมไปเลย โอ้ โอ้ว่าจะถอยขวมมาแท้ไหม <laughs> เดี๋ยว วันได้บ่เหล่าสี เสีย แจ็คตัน ว่าได้แจ็คตัน โอ้ยว่าเสียให้บ้าอ้นด้วย โอ้เสียของ อ๋อเมื่อวานได้หาตันหก โอ้ว่าเป็นบ่หาตันหาเว้ย เอ้ย ไปได้เราสีกินมาบ้าน
แก่มือแก่มือมือนี่
แค่แค่มือ โอ้ โอ้มือนี้เอาสิบหล่อมาใส่ไว้กี่กับว่าอู้เที่ยวเดียวบ่เบิดเลยเว้ย เที่ยวเดียวไม่หมดครับ ผู้ดำเมื่อวานเอาไปได้กัน กลับมาตอนไหน สี่โมง แปดตันเก่าได้ได้ตันเจ้าบาทลงแป้ง สองบาทยี่สิบห้า สองบาทยี่สิบห้าลงแป้งครับแต่ต้องวัดดวงลงแป้งจากบ้านเฮาไปก็โอ้
มันสู้กันได้ปัญหากันนี่วะ
ร้อยโลมั้งเนาะผู้ดำได้บ่ สูสี
เออบ่ขาดร้อยหรอก
บ่ขาดร้อยดอกเนาะลงแป้งเนาะ
กินเมื่อยแล้ว
บ่ว่าแล้วไกลเติบแล้ว อืมมื้อนี้ ฮะ มันย่างมานี่ตัวเออนั่นอยู่ข้างโพ้น
วัน
เอ้าคือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
จบแล้ว
จบปริญญาแล้ว โอ้ลูกสาวผู้ดำ โอเคผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ